โปรเจกต์ในวันนี้คือผมจะมาสร้างรถสไลด์จิ๋วมาดูกันนะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่าแล้วมันจะแรงไหมแต่คือโปรเจกต์ในวันนี้เนี่ยผมจะลองเอาวิทย์มาทำนะทุกคน
อยากรู้
<laughs> รู้เหมือนกันว่าทรงป้อมๆแบบนี้มันจะทำได้หรือเปล่าแล้วมันจะเท่ไหมมาอยู่ในช่วงของการชำแหละแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการวัดแล้วก็ตัดกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำชะงอยไว้นิดนึงนะครับนี่ตรงหลังคาเหมือนของเดิมเลยของเดิมมันจะเป็นสีดำใช่ไหมทุกคนอ่ะแต่นี่คือเดี๋ยวผมเหลือตรงหลังคาไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นทรงสักนิดก็วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะจ๊ะน้องๆหนูๆก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเวลาจะตัดนะก็คือใบเลื่อยตัวนี้จะคมมากนะครับอ่าอย่าหาทำกันดีกว่านะครับทุกคนแต่ว่าถ้าใช้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะเดี๋ยวนิ้วหายนะ
ครับ นี่นะ ของ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเก็บงานกันต่อเลย มาสู่ในขั้นตอนของการออกแบบผมจะใช้แบบเป็นรถสไลด์คันเดิมนะครับเป็นรถสไลด์วีโก้นั่นเองซึ่งผมจะทำการย่นเจ้าตัวถาดสไลด์ให้มันเล็กลงและให้มันดูมินิน่ารักมากที่สุดซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วละกันนะครับมาแล้วมาแล้วนี่และนี่คือหน้าตาของถาดสไลด์มินินะฮะบอกเลยว่าถาดตัวนี้เนี่ยเล็กมินิน่ารักมากนะเดี๋ยวผมจะทำการหยอดกาวเพิ่มเพื่อให้มันยึดติดได้แข็งแรงที่สุดนะฮะมาสู่ในขั้นตอนต่อมาผมก็จะทำการเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการขัดเพื่อที่เราจะได้ทำสีกันด้วยนะครับซึ่งถาดสไลด์ตัวนี้เนี่ยผมจะทำเป็นสีเทาน้ำเงินแล้วกันนะครับน่าจะออกมาแจ่มน่าดูเลยนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ว้าวโหหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะนี่ไอ้ป้อมๆน่ารักอ่ะ <laughs> นี่น่ารักน่ารักเฉยทุกคนดูตูดโคตรเท่อะนี่มันรถอะไรวะเนี่ยไม่เหมือนสไลด์เลยสไลด์จิ๋ว
มาสู่ในขั้นตอนของการทำสีผมก็จะทำการลงสีเทาก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงสีน้ำเงินนะฮะเมื่อกี้นี้ผมทำการโปรยสีไว้นะทิ้งไว้ประมาณสามนาทีและในรอบนี้ผมก็จะมาลงสีเทาแบบเจ้มจนกันเลยนะ
เมื่อกี้ นะครับ ทุกคนตอนนี้ผมรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อ่าสไลด์ผมก็จะใช้เป็นสีเทาเลยแล้วกันนะครับตัว body เนี่ยผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาพ่นกันเลยดีกว่านะจ๊ะนี่ครับผมสีน้ำเงินได้มาจาก DIY แล้วนี่ <laughs> โอเคป่ะมาดูกันว่าจะแจ่มขนาดไหน นี่ครับมามาลงสีจริงรอบแรกกันนะครับ คนตอนนี้ก็ทำสีเสร็จแล้วนะฮะดูดิ โอ้โหสไลด์จิ๋วข้างหลังมันเหมือนฟอร์ดเรนเจอร์ปะเนี่ยโคตรเหมือนเลยนะครับเอ็ดเฟี้ยวเกินสไลด์หัวเก่งทุกคนเดี๋ยวไปทดสอบกันก่อนนะครับอันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรเลยเห็นปะไปลองเชิงก่อนเสร็จแล้วตัวแรงไป อุ๊ยเตี้ยเมล Let's go let's go
อุ้ยขึ้นแบบนี้
ไป let's go let's go อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น จี ที นะครับลอง test กัน โอ้นี่น่าจะเฟดนะตุกนะเฟดเฟดโคราช ไป let's go
มันเลี้ยวกลับไม่ได้เหรอ เอา
เดี๋ยวไปติดสติกเกอร์เพิ่มแล้วก็แก้ไขอะไรนิดหน่อยนะครับไป Let's go สีรอบสองนะมันจะออกสี blue blue เห็นไหมทุกคนมันไม่ได้เป็นน้ำเงินจ๋าเลยเว้ยนี่แต่ทำไมฝามันสีน้ำเงินมาทุกคนแต่ด้านล่างนี้เขาเขียนว่า medium blue หรือเปล่าเออแล้วดูสี โอ้โหโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์ซิ่งเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายน้ำนะฮะจะต้องเราจะต้องแช่น้ำแล้วก็ติดครับมันจะไม่เหมือนสติกเกอร์ทั่วไปนะครับงานอันนี้จะละเอียดกว่าติดสติกเกอร์กันเลยอันนี้จะเป็นสติกเกอร์แนว เจ ดี เอ็ม หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะติดเป็นสติกเกอร์ซิ่งแล้วกันนะเอาสักสองแผ่นอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือน้ำก็อย่างที่สองก็สติกเกอร์แล้วก็มีคัตเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้อันไหนเดี๋ยวดูกันนะผมจะติดประมาณนี้แล้วกันทุกคนติดสักอันเดียว แล้วก็เดี๋ยวมาดู เจ ดี เอ็ม ด้วยว่ามันมีอะไรน่าสนใจอันนี้แล้วกันครับอันเนี้ยสองอันนี้ เออเราจะได้ประมาณนี้นะฮะมาต่อมาคือเราต้องเอาสติกเกอร์ตัวนี้แช่น้ำนะครับทุกคนเอาลงน้ำไปเลยฟุบ สายนี้นะฮะ ให้มันจมนิดนึงแล้วก็พยายามไล่ฟองออกนะครับ เดี๋ยวจะทำการเกลี่ยเกลี่ยออกตอนนี้เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังติดอยู่นี่เราจะเอาใส่ไว้ตรงไหนเดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกันนะขึ้นขึ้นมานิดนึง โอเค แล้วก็พยายามรีดน้ำออกนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วงานสติกเกอร์ลายน้ำมันก็จะสวยสวยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สีน่ะมันจะละเอียดกว่านะครับเพราะสติกเกอร์มันจะติดยากกว่านิดนึงแต่ผมขอติดสติกเกอร์ก่อนแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีเดียวเลยแล้วกันนะไป let's go วันนี้ผมเอา เอ็น เอ มาด้วยนะครับนี่ไล่เบาไล่เบา มาทดสอบสาม สอง หนึ่ง let's go อุ้ยคนแรง ไม่
มันเลี้ยวไม่ได้เหรอ
มันน่าจะขึ้น ลอง เอ็น เอ กันบ้างครับนี่ เอ็น เอ Supra ชีดลืมต่อสายสายหลุด โอ้แย่ว่ะอุตส่าห์เอามาวีลืมต่อสายเฉยเมื่อวานนี้มันหลุดอุ้ยมาแล้วมาแล้วตะกล้องมาแล้ว
นิดหน่อย
เหรอ
ไม่ได้ติด
ใช่เหรอ
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ คนปาดด้วย
ตรงนี้ได้อยู่เพราะว่าฝนมันสาดมาทางนี้
ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว
โอ้
โอเคเดี๋ยวเรารอให้ฝนหยุดก่อนนะทุกคน
ทำไมต้นไม้มันเกิดตรงรูตรงนั้นพอดีเลยอ่ะ เห็นไหม
สาธุอ่ะ
อ่ะ
สาธุเก้าเก้า ครับตอนนี้เราขนรถบาร์บี้แล้วนะครับไป Let's go let's go ไป โอ้ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วทุกคนพายุมาแล้วโอ้โห my god ดูดิ ฝนตกแรงมากเจอกัน อี พี หน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปลา see you again next time goodbye.